สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ My Name is Khumsup Channel นะฮะ วันนี้เป็นวันที่อากาศ ดีมากๆ คือ หลังจากที่ฝนตกมาหลายวันครับ วันนี้ก็เป็นอากาศแบบ แดดแรงๆบ้างนะครับ ก็คือฉันก็จะพาเดินไปที่แถว The Quay มันจะเป็นเหมือนท่าเรือหรือเป็นสถานที่ ที่คนเขามักจะไปเดินเล่นไปอะไรกันนะครับพักผ่อนหย่อนใจบ้าง หรือบางคนก็ไปวิ่งไปปั่นจักรยานครับ มันก็วันนี้จะเป็นวันชิวๆอีกวันหนึ่งนะฮะ คือแดดช่วงนี้ก็ร้อนมากแล้ว แดดแรงมาก ส่วนสถานการณ์ตอนนี้ของอังกฤษเริ่มมีเคสใหม่ๆมาแล้วครับ ซึ่งแชมป์ คาดการณ์ว่าน่าจะมาจาก การที่คนเขาไปเที่ยวแล้วก็กลับมากับคนใหม่ๆที่ได้เข้ามาเพราะสถานการณ์ที่ดีขึ้นแล้วครับ สะพานข้าม มันจะมาจากเมืองมันจะมาอีกเส้นหนึ่งครับ มันจะมาอีกทางหนึ่งแต่เนี้ยครับก็ เดินทางใกล้บ้านแชมป์นะ ก็จะมีร้านอาหาร เราก็จะพาหมามาเดินเล่นกันพักผ่อนอาบแดด ครับมันเหมือนเป็นอ่างเก็บน้ำด้วยนะเนี่ย ดูดิ เนี่ย ก็จะมีนกน้ำมีเป็ดมีห่าน มีหงส์เยอะเลย เป็นเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเต็มตัวแล้วครับ คือที่เนี่ยแดดมันก็แรงนะแดดแรงร้อนแต่ว่าลมเนี่ยแรงมากๆมันก็เลยเย็นไปด้วย แต่ถ้าเราอยู่ในที่ร่มเนี่ยแล้วแต่มันไม่มีลมพัดผ่านอย่างเงี้ย ก็ร้อนใช้ได้อยู่ครับคืออย่างของฉันก็ต้องซื้อพัดลมสั่งซื้อพัดลมมาเลย เข้าสู่ฤดูร้อนเต็มที่แล้วครับ เห็นไหม ก็เป็นสวนสาธารณะกว้างๆเลยครับเนี่ยให้ดูเนี่ยมันเป็นเหมือนอ่างเก็บน้ำแล้วก็สวนสาธารณะ มันก็จะเป็น ทางให้ปั่นจักรยานทางให้วิ่ง จุดพักผ่อนครับแล้วก็จะเดินไปเชื่อมอยู่กับตรงที่เป็นท่าเรือ เดี๋ยวค่อยเดินไปเรื่อยๆมาปิกนิกก็ได้นะแต่ฉันไม่รู้ว่ามันพกทำบาร์บีคิวอะไรได้ไหม แต่ว่ามานั่งพักปิกนิกน่าจะได้นะครับ คนก็มานั่งกันเยอะอยู่ เราก็เดินเลาะไปครับข้างหน้าไปเรื่อยๆก็จะถึง The Quay เราก็เดินเลาะริมน้ำมา เรื่อยๆแล้วมันจะมาอีกเส้นทางหนึ่งที่มาจากหอใช่ไหมนะ ที่เป็นทางยาวๆแบบนี้ครับตลอดริมน้ำไปเลย เนี่ย มาจากทางโน้น ก่อนหน้านี้ก็ที่เราเห็นก็จะเป็นเหมือนลานกว้างๆสวนสาธารณะหน่อยๆ นี่ครับถ้ามาจากในเมืองก็คือมาทางนี้แล้วก็ข้ามสะพานมาก็เดินไปทางนี้ เดินไปทางขวาหรือว่าตรงนี้ก็ได้คำว่าตรงนี้น่าจะเรียกเขาน่าจะเรียกกันว่า The Quay กันแล้วไหม <laughs> นี่ครับ มีป้ายบอกทางตลอดเนี่ยครับกิจกรรมก็จะมีพายเรือ แต่ฉันไม่รู้ว่าค่าใช้จ่ายมันเท่าไหร่นะมันก็จะมีมากินข้าวนั่งริมน้ำครับ อัปเดต ปั่นจักรยาน ที่นี่เมืองอาจจะเงียบๆหน่อยครับสำหรับบางคนอาจจะมองว่ามันน่าเบื่อแต่ของแชมป์ว่าก็ ไม่ได้วุ่นวายอะไรครับ สบายๆ สิ่งอำนวยความสะดวกค่อนข้างที่จะครบครันไม่ได้ขาดอะไร แต่อาจจะไม่ได้หวือหวาฟู่ฟ้าเหมือนลอนดอนหรือว่าเมืองใหญ่ๆเมืองอื่น มันจะเงียบๆชิลๆอย่างเงี้ยมากกว่า นะครับคนก็จะมานั่งกันริม ตลิ่ง <laughs> เรียกว่าตลิ่งได้ไหม <laughs> ยิ่งแดดแรงๆคนจะออกมากันเยอะครับ แต่วันนี้มันเป็นวันธรรมดาด้วยนะกลางวันอยู่ อาจจะไม่ได้เยอะมาก ก็จะมีร้านคาเฟ่ร้านอาหารเยอะอยู่ครับ นี่ นะครับ จะมีร้านทีแอดเด็กเดอะคี นี่ครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นท่าเรือ เป็นท่าเรือไปหมดเลยตอนแรกที่เขา ปิด โค้ด ล็อกดาวน์อยู่เนี่ย ก็จะมีโต๊ะมาวางเต็มลานตรงนี้นะครับแต่ตอนนี้เหมือนเขาจะเริ่มกินกันตรงร้านได้มากขึ้นครับ กินในร้านได้แล้วก็เลยเหมือนจะยกเก้าอี้กลับไปกัน ที่หน้าร้านตัวเองครับ เดี๋ยวเดินตรงอื่นต่อ คนใช้จักรยานที่นี่ค่อนข้างเยอะครับแต่ส่วนใหญ่ใช้เพื่อปั่นออกกำลังกายปั่นแบบ activity เฉยๆ ซึ่งจักรยานฉันว่าราคาเขาก็สูงอยู่นะพวกจักรยานปั่นสมอ พวกนี้ครับ เรามาอยู่ระยะสั้นหน่อยก็มันก็คงแบบไม่ได้คุ้มมากที่จะซื้อมาใช้นะราคาแพงอยู่ สำหรับใครที่ไม่อยากอุดอู้อยู่ในห้องก็จะมี สถานที่แบบนี้ครับที่ ออกมานั่งออกมากินลม ส่วน ที่จริงมันก็จะมีตรงอื่นนะครับ จะมีโบสถ์ที่เป็นลานโบสถ์กว้างๆอีก ก็จะมี สวนสาธารณะย่อมๆเยอะครับในเมืองนี้ โรงหนังเพิ่งเปิดฉันก็เลยยังไม่ได้เข้าไปดูนะครับ แต่เพื่อนฉันมาไปลองแล้ว ทางที่ไปนี้จะเป็นทางให้เดินเล่นเดินคุยไปครับ แล้วมันจะไปประจบวนเป็นวงกลม อีกทีนึง เป็นเทรลไว้เดินเล่นยาวๆกับจักรยานปั่นไปเลยครับ เนี่ย เดินคุยกันไป ประมาณนี้ฮะ The Quay ก็เขาเปิดให้ลงทะเบียนวัคซีนแล้วครับ ก็คือให้ คนที่อายุ 26 ปีขึ้นไป สามารถ จองคิวฉีดวัคซีนได้แล้ว ซึ่งแชมก็เพิ่งจองไปเมื่อเช้าครับ แล้วเดี๋ยวฉันจะทำคลิปแยกเรื่องวัคซีนอีกทีหนึ่ง ทีนี้ไอ้เรื่องวัคซีนคร่าวๆเนี่ย มันก็จะประมาณว่า คนที่อายุต่ำกว่า 40 เนี่ย มันจะให้ฉีดวัคซีนอยู่ 3 ตัวครับ ก็คือ จะเป็นไฟเซอร์ มี ไบโอเทค แล้วก็ โมเดอร์นาครับ ประมาณนั้นครับ 3 ตัวนี้ แต่ฉันไม่รู้ว่าที่ฉันจองไปเขาจะฉีดตัวไหนให้นะ พอถึงวันที่ได้ฉีดจริงๆเนี่ย เดี๋ยวฉันจะถามเขาอีกทีว่าเขาฉีดตัวไหนให้นะครับ ตอนนี้คือลงทะเบียนฟรีไปแล้ว ซึ่งระบบลงทะเบียนเขาค่อนข้างโอเคมากๆ แล้วเดี๋ยวฉันทำคลิปแยกออกไปอีกที รอไม่นานเท่าไหร่ครับ ประมาณ 10-15 นาที ลงทะเบียน แล้วก็นัด สถานที่เวลาเขาก็จะ ดูให้ว่าเราจะได้คิวเมื่อไหร่ แล้วก็ได้ณเดี๋ยวนั้นเลยครับ ทีนี้ของแชมป์เนี่ยจะได้คิวประมาณวันที่ 26 เดือนนี้ ครับ แล้วเดี๋ยวก็คง ถ่าย vlog ทำมาให้ดูอีกที ไม่รู้ว่าจะถ่ายได้เยอะแค่ไหนนะ แล้วก็เข็มที่2เนี่ยมันจะเว้นไปประมาณ สูงสุดอยู่ที่ 12 วีคครับ ประมาณ 3-4 เดือนเลย ซึ่งของแชมป์ก็ได้คิวอีกทีคือกันยาเลยยาวๆ เป็นต้นกันยาแทนครับ เนี่ยครับ ก็ ถึงแม้ว่ายอด ผู้ติดเชื้อเนี่ยมันจะมีเพิ่มมาอีกเป็น 6,000 คนณตอนนี้นะครับ แต่เหมือนว่ามันจะมาจากการที่ คนเราอะ กลับมาจากท่องเที่ยวหรือว่าเริ่มเข้ามาเพราะว่าเมืองเปิดกันแล้วนะครับ นี่ เขาก็พายเรือกันสนุกสนาน แต่ <laughs> ร้องเพลงเนี่ย <laughs> เนี่ยเขาก็จะร้องเพลง คือ
Do you think they've fallen in? Some of them look a bit wet, so I think they might have fallen in a bit.
ไปเดี๋ยวเราไปเดินตรงนู้นต่อครับ แล้วเดี๋ยววันนี้เดินเสร็จปุ๊บ ก็ว่าจะไปแวะที่ร้านอาหารจีนครับ วันนี้จะพาไปกินร้าน อาหารจีนใกล้ๆกับ ที่เป็น Asian shop แล้วเขาเป็ดย่างอร่อยครับ ค่อนข้างอร่อยเลย แล้วก็อยากจะไปลองกินเมนูอื่นด้วย มีทั้งติ่มซำทั้งอะไรเดี๋ยวเราไปที่ร้านกันทีเดียวเดี๋ยวนี้เราเดิน The Quay สักพักหนึ่ง ให้ดูว่ามันมีมากกว่าไอ้ตรงท่าเรือตรงเนี้ย มันก็จะมีทางให้เดินอีกเยอะครับเดินแบบ ไกลมาก ใครที่ชอบกิจกรรมแบบ active หน่อยก็ จักรยานครับ ปั่นจักรยาน หรือใครวิ่ง ถ้าไม่ติดวิ่งลู่ก็มาวิ่งตรงนี้ก็ได้ครับ เพราะว่าคนก็เยอะอยู่ เนี่ยก็จะมีอาหารข้างทางนี่คืออีกฝั่งหนึ่งอะ อาหารตามทางนะ แต่ว่าใครนั่งกินข้างนอกก็ระวัง สตีฟก็คือนกนางนวลอะมันจะโฉบมากินเมื่อกี้คนโดนไปแล้วมันถ่ายไม่ทัน สตีฟจะจ้องกินของของคุณที่อยู่ outdoor นะครับ สำหรับคนที่ชอบนั่งข้างนอกนะครับ ระวังกันด้วย เนี่ยตรงนี้แหละที่เรียก The Quay ข้างนอก เป็นแค่อีกฝั่งหนึ่งครับเมื่อกี้เราเดินมาจากฝั่งโน้นใช่ไหม อันนี้เรามาเดินฝั่งนี้ละ วันนี้ก็มาแวะร้านข้าวนะครับ อยากกินไหหนานก็เลยสั่งไหหนานแล้วก็ที่เนี่ยเป็ดย่างอร่อยมากก็เลยสั่งเป็น half เป็น quarter มาครับก็คือ1/4ตัว เล็กๆแล้วก็จะมีฮะเก๋าด้วยครับครั้งที่แล้วมาไม่ได้กินครั้งนี้ก็เลย จะมาลองกินฮะเก๋าด้วย เรามาลองกันเนี่ยไหหนานจานแรก เสียงดังหน่อยนะครับเพราะว่าโต๊ะที่นั่งคนเดียวมันจะอยู่ติดเคาน์เตอร์ Thank you.
เคได้มาแล้วโอ้โหเป็ด เนี่ย half นะเนี่ย ไอ้นี่ quarter นะ1/4อ่ะ กินได้2คนเลยนะเนี่ยจริง เป็ดที่เนี่ยหนังกรอบมากๆด้วย สุด ขอกินเป็ดก่อนเลยแล้วกันครับ เนี่ย แล้ว ซอสที่นี่จะออกเค็มหน่อยนะครับ แต่ว่าเนี่ยดู เห็นปะ ตัวหนังมันจะกรอบ แบบเป็ดปักกิ่ง แล้วก็เนื้อจะนุ่มมากครับ อร่อยมาก ไม่รู้ว่าห่อกลับได้หรือเปล่านะ มันเยอะมากๆ หนังเปล่าๆเลย อร่อย เอามาเป็นข้าวมันไก่กัน ข้าวเขาจะมีกลิ่นขิงหน่อยนึง แต่ก็ไม่ได้หอมมากเท่าไหร่ เฉยๆ ไก่ก็โอเคครับ แต่ว่าไม่ได้เด่นมาก แต่ว่าเป็ดเนี่ยของดีสุด ของอย่างอื่นก็กินแก้อยากครับผม ลองจิ้มดู Thank you. Thank you. ถ้ากลับมาร้อนๆเลยนะ ที่เนี่ยติ่มซำมันลูกเขาใหญ่มาก คือเขามีราคาแหละ แต่ว่าลูกเขาค่อนข้างใหญ่ ร้อนนะเนี่ย เห็นปะ เดี๋ยวให้ดูว่าฮะเก๋าลูกแค่ไหนนะ นี่ช้อนนะ แล้วก็ นี่ฮะเก๋า ลูกใหญ่มาก อร่อย อร่อย ฮะเก๋าอร่อยมาก ตัวแป้งก็ไม่ได้หนามาก นุ่มๆ ส่วนตัวไส้ในเขาจะเด้งๆนะ เป็นกุ้งหน่อยครับ อร่อย อร่อย ฮะเก๋าอร่อย อีกอันนึงที่อร่อยก็จะเป็นขนมจีบที่เป็นหอยเชลล์ข้างบนครับ อันนั้นก็อร่อยเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นขนมจีบที่เป็นเห็ดหอมเป็นกุ้งอย่างเงี้ย คำว่าเฉยๆ แต่อันเนี้ยฮะเก๋ากับ ขนมจีบที่เป็นหอยเชลล์ด้านบนนะอร่อยครับ ซึ่งที่นี่เขาก็เป็น ชื่อร้านว่าไซฮุงคาเฟ่นะ มันจะอยู่ข้างๆร้านยงหรือว่าตรงข้ามร้าน168นะครับ ใครสนใจมาลองกิน ใครที่มาอยู่ EXETER มาลองแวะลองชิมเป็ดย่างดูได้กับฮะเก๋า อันนี้แนะนำแต่ว่าอันเนี้ย ข้าวมันไก่ฉันว่ามันชืดมันจะแห้งๆไปหน่อย ไม่ค่อย ถูกปากเรา แต่เป็ดกับฮะเก๋าดี ครับ